ไม่เผ็ดไม่ขายมึงสั่งไงก็ได้เก่า2 เม็ดก็ได้เก่า3 เม็ดก็ได้เก่าเจอเจอ ไม่เมาเขาไม่ขายแล้วไม่เผ็ดเขาไม่ขายไม่เมารสชาติไม่มีเพี้ยนต้องเมากันเหมือนกันทุกวันไม่เพี้ยนนะข้าเมานะข้าไม่เมาเพี้ยนนะ <laughs> มีไก่ย่างคอหมูย่างครับไส้ย่างโอเคเลยโอเชส้มตำโจ๊ะมาได้ลองได้เลยไม่ผิดหวังแต่เผ็ดนะครับไม่เผ็ดจะเข้ามานะ ใครอยากลองเผ็ดนะครับลองมาดูได้เลยครับลองดูครับร้านเยอะเยอะ สวัสดีครับลุงยุทธนะครับเจ้าของร้านเยอะเยอะ
ก่อนที่จะมาทำตำโจ๊ะโจ๊ะเนี่ยพ่อทำอะไรมาก่อนครับ
โอ้ยหลายอย่างครับขายปิ้งก๋วยเตี๋ยวขายนาฬิกาหลายอย่างทุกอาชีพลูกเลยมันไม่มีจะกินลูกมันหมดทุกอย่างมาจตุจักรเปิดใหม่อยู่ตรงลุมพินีเก่าเนี่ยเลยมาลองขายเล่นๆไปก็หลับไปเล่นไปด้วยแหละ พ่อต้องกินแต่ก่อนพ่อกินเหล้าเมาพ่อไม่เมาพ่อไม่ขายก็ไม่เผ็ดพ่อก็ไม่ขายก็แบบว่าคนนู้นมาติบ้างคนนี้ติแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเข้าไปเหมือนกันทุกวันไม่เพี้ยนนะข้าเมานะข้าไม่เมาเพี้ยนนะ <laughs> ก็ว่าอร่อยมั้งถ้าไม่อร่อยก็คงไม่มาละทุกวันนี้เขาได้ต่างประเทศนะลูกได้กัมพูชาได้ลาวได้มาเลเซียได้พวกจีนพวกนั้นคนไทยน้อยเดี๋ยวนี้ครับน้อยลงหน่อยนึง ครั้งแรกลูกค้าเข้ามาเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดมากพ่อเลยเอาคนกลางดีกว่าเอารสจัดไปเลยโจ๊ะโจ๊ะไปเลยก็ลูกค้าบอกพ่อโจ๊ะโจ๊ะก็โจ๊ะโจ๊ะไปอย่างนี้เลยก็มันมาอย่างนี้เลยร้านอื่นเขาสั่งได้เผ็ดไม่เผ็ดพ่อมันสั่งไงก็ได้เก่าไงสั่งเม็ดเดียวก็ได้เก่า2 เม็ดก็ได้เก่า3 เม็ดก็ได้เก่าไงมันแปลกกันครับแบบนี้ โดยมากดังๆที่สุดซุปเปอร์กับตำโจ๊ะโจ๊ะเด่นที่สุดแล้วกับคอหมูย่างแล้วแต่มันมีทุกอย่างเลยมันใหม่ก็มาโจ๊ะโจ๊ะเดี๋ยวกำลังเริ่มใหม่อยู่กับแกงเห็ดใส่ไข่มดแดงก็เริ่มใหม่แกงเห็ดไข่มดแดงใส่ผักหวานก็ไก่ย่างจะดังมีไก่ย่างคอหมูย่างครับไส้ย่างโอเคเลยโอเชส้มตำโจ๊ะโจ๊ะมาได้ลองได้เลยไม่ผิดหวังแต่เผ็ดนะครับไม่เผ็ดจะเข้ามานะสั่งไงก็ได้เก่านะครับ2 เม็ดก็ได้เก่า3 เม็ดก็ได้เก่าครับ
เรามากินที่นี่กี่ครั้งแล้วครับ
หลายครั้งก็10ก็เต็ม10เลยเพราะผมถ้าผ่านมาก็คือต้องมากิน
เรามากินที่ร้านนี้กี่ครั้งแล้วครับ
โอ้ครั้งแรกเลยค่ะ เห็นรีวิวว่ามันเผ็ดมาก
ชอบตำซั่วค่ะ เป็นอะไรที่เผ็ดได้ใจค่ะ
รู้จักจากพวกคลิปใน YouTube แล้วก็รีวิวใน Facebook ด้วยอะค่ะ จริงๆ หนูอยากกินไอ้ตำที่มันใส่คอหมูย่างอะเป็นคนแซ่บๆต้องกินรสจัดค่ะ
ตั้งอยู่ที่ไหนครับร้าน
ซอย37/1พหลโยธิน
ร้านเปิดกี่โมงครับ
11 โมงถึง 4 ทุ่มหยุดทุกวันจันทร์ 0868996137 ครับลองดูครับร้านเยอะเยอะครับขอบคุณมากนะครับ